จริงๆอ่ะไม่ต้องเปิดโครงการเลย
ไม่ได้ผอนี่มาไง ผอ ไอ้ผู้หา ย้ายมาแล้ว
ไปไม่มีโครงการแน่เลย
ใช่ พ่อบอกว่าแต่พอโควต้าแล้วโควต้า อะไรนะ เขาลูกบริหารปัญหาแบบ แต่เขาลูกได้
ไม่
เอาขอต้อนรับทุกท่านครับเกมวันนี้ครับคู่แรกครับเป็นบิ๊กแมตช์ครับ ถือว่าวันนี้เป็นเกมตัดสินแชมป์เลยครับของ SEVENSOC Division League ครับ สำหรับลีกในวันธรรมดาครับ
แล้วตั้งนานก็ไม่เอามาใส่ อะไร
เอาครับเกม ที่หลายๆคนรอคอยครับเป็นเกมประจำฤดูกาลนี้เลยครับ น้องมิวสิคครับอันดับที่1ครับ เจอกับอันดับที่2ครับ Lamtitude ครับ แม่เกมนี้ต้องบอกว่าก่อนหน้าเกมจะเริ่มต้นเนี่ยแต้มห่างกันแค่แต้มเดียวแต่ว่าน้องมิวสิคแข่งมากกว่า1แมตช์ครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกมนี้ Lamtitude จะมีลุ้นต่อในถ้วยใบนี้ต้องสามารถเอาชนะน้องมิวสิคให้ได้ครับอย่างน้อยๆครับ ถ้าเสมอหรือว่าแพ้เนี่ย เงื่อนไขของพวกเขาวันนี้บีบให้ต้องเอาชนะอย่างเดียวครับ แล้วการมาเจอกับน้องมิวสิคครับ โอ้ถือว่าวันนี้เกมที่หลายๆคนรอคอยครับ หลายๆทีมวันนี้มีแข่งคู่ที่2 3ครับแต่ว่าเนี่ยมาก่อนเวลาเลยครับเพื่อจะมาดูคู่นี้ครับสดๆครับ ถ้าใครพลาดการติด รับชม แบบสดๆเนี่ยไปติดตามได้ทาง Facebook ครับ เราจะลงแบบ การแข่งขันเต็มๆไว้ให้ครับ มาดูตัวผู้เล่นกันนิดนึงครับ Lamtitude วันนี้ แกนหลักยังอยู่กันครบครับ ตรงกลางเป็นบิ๊กครับจาก อ้ามครับ มีแอร์ยืนเป็น วิงแบ็กทางด้านซ้ายครับเริ่มต้นเกมมาเซนเตอร์ฮาล์ฟยังใช้เป็นเติ้ลครับ เช่นเดียวกับทางด้านน้องมิวสิกครับกองหน้ายังเป็นพี่มอนครับดาวซันโวประจำดิวิชั่นลีกครับ ตรงกลางเป็นพี่บอลครับ แล้วก็พี่เอ็มเป็นตัวสนับสนุนครับทางขวาเป็นคุณโก้ครับ กองหลังเซนเตอร์ฮาล์ฟวันนี้ใช้พี่ไฝครับ แบ็คซ้ายวันนี้น้องมิวสิกใช้เป็นพี่เจี๊ยบครับ โอ้ดูจากขุมกำลังแล้ววันนี้แข่งเกมสนุกแน่นอนครับ อย่างที่หลายๆคนรู้ว่าทั้งสองทีมนี้มีตัวผู้เล่นที่ต้องบอกว่าหลายๆคนเนี่ย รู้พิษสงกันอย่างดีครับ Lamtitude เนี่ยแอร์กับบิ๊กครับหลายๆคนเคย เล่นกันมาแล้วครับรู้ เกียรติศักดิ์เป็นอย่างดีครับ ส่วนทางด้านน้องมิวสิกเนี่ย จะเป็นใครไปไม่ได้เลยครับพี่มอนครับ เป็นดาวซันโวอยู่ในขณะนี้ครับ ยิงไปร่วมๆ30 ประตูแล้วครับ เอาครับเรามาโฟกัสเกมสักนิดหนึ่งครับ แล้วยิงจังหวะนี้ชันแหละบล็อกครับ ต้องบอกว่าสถิติของทั้งคู่ครับ น้องมิวสิกเนี่ย เล่นมาเนี่ยยังไม่เคยเสมอแล้วก็ไม่เคยแพ้ใครครับชนะมารวดครับ เช่นเดียวกับ Lamtitude ครับ เล่นมาไม่เคยแพ้ใครเหมือนกันครับแต่เสมอไป2แมตช์ครับเลยทำให้แต้มเป็นรองทางด้านน้องมิวสิกอยู่ครับ โอ้วันนี้โคจรมาเจอกันเองครับ เชื่อว่าถ้าเป็นไปได้วันนี้น่าจะมีคนแพ้หรือว่า คนชนะออกไปครับเชื่อว่าทั้งสองทีมนี้เล่น บอลเนี่ยเสมอกันยากครับ เป็นทีมที่ต้องบอกว่าเปิดเกมรุกด้วยกันทั้งคู่ครับ ถ้าใครติดตามทาง Facebook หรือจะรู้อยู่แล้วครับว่าน้องมิวสิกเนี่ย ตอนนี้เป็นแชมป์ครับแล้วก็เป็นตัวแทน ในรายการบอลสิงห์ครับเป็นตัวแทนของสนามครับไปแข่งในบอลสิงห์ครับ เล่นสั้นเลยครับ Lamtitude อ้ำ ให้มาตรงกลางบิ๊กกลับมายิงด้วยซ้ายลูกนี้แม่บอลเบาเกินไปครับ เริ่มเกมมาวันนี้ให้อ้ำเป็นกองหน้าเลยครับสำหรับ Lamtitude มอนพักอก แล้วให้มาไม่ผ่านครับกระดก ยังหม่งได้ครับจังหวะสอง แล้วยิงยัดลูกนี้แม่ยังเตะทิ้งออกมาได้ครับ โอ้ยิงแหวกเข้ามาลูกนี้ก็ยังไม่ตรงกรอบครับโก้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นผู้เล่นที่เท้าหนักอีกคนครับ เล่นเป็นวิงแบ็กทางด้านขวา เคยยิงบริเวณครึ่งสนามเข้ามานักต่อนักแล้ว เดี๋ยวต้องมาดูว่าวันนี้เจอกับทางด้านแอร์ เป็นอีกคนหนึ่งที่เท้าค่อนข้างหนักครับ โอ้ถือว่าวันนี้ เป็นมวยถูกคู่จริงๆครับ Lamtitude เจอกับทางด้านน้องมิวสิกครับ หลายๆคนเนี่ยรอคอยเหลือเกินนะคู่นี้ครับ มาเจอกันช่วงท้ายๆของฤดูกาลครับ ผลแพ้ชนะของทั้งคู่เนี่ยมีลุ้นต่ออันดับตารางคะแนนโดยตรงเลยครับ โอ้แล้วจังหวะนี้ฟรีคิกบริเวณกลางสนามครับ เอาครับ กำแพงใช้2คนเลยครับ Lamtitude มาดูฟรีคิกของน้องมิวสิกบ้างครับโก้วิ่งมายิงลูกนี้มายังติดบล็อกครับ ต้องบอกว่าวันนี้น้องมิวสิกยังขาดไปอีกหนึ่งคนครับอีฟครับ วันนี้ต้องบอกว่า อยู่ในช่วงถือศีลอดครับ ทำการละหมาดอยู่แล้วกำลังเดินทางมาครับเพราะฉะนั้นก็ต้องเล่นด้วยกำลังที่มีอยู่ครับ ถ้าขุมกำลังที่มีอยู่เนี่ยก็ต้องบอกว่าตอนนี้ก็ตัวจริงแทบทั้งหมดครับ มาเจอกับ Lamtitude ครับ ถ้าตัวไม่สมบูรณ์จริงเนี่ยก็ จะเป็นรองได้ง่ายครับ Lamtitude มาวันนี้ชุดใหญ่เลยครับ โก้วิ่งมาแล้ว ยิงบดลูกนี้ยังไม่ผ่านครับจังหวะนี้ยังแก้ไขออกมาได้ครับแถว2ยังเป็นน้องมิวสิกครับเจี๊ยบ ไหลออกมาซ้ายพี่บอล แล้วพยายามจะให้เข้าในครับตรงกลางเนี่ยมีพี่เอ็มรออยู่แต่ว่าจังหวะนี้ โดนสะกิดไว้นิดหนึ่งครับแต่ยังได้ลูกเตะมุมครับน้องมิวสิกยังได้ลุ้นต่อครับ เตะมุมทางมุมธงฝั่งซ้ายครับ เจี๊ยบ แล้วโหม่งจ่าลูกนี้เรียบร้อยครับ โอ้โหเอาแล้วประตูขึ้นนำของน้องมิวสิกมาแล้วครับ โอ้เมื่อสักครู่เนี่ยไปประกบกันไม่ดีครับยืนโหม่งโล่งๆเลยครับ เมื่อสักครู่ประกบกันไม่ดีเองครับ Lamtitude เอาครับมาขึ้นนำจากลูกโหม่งครับสำหรับน้องมิวสิกครับ1-0ครับ โอ้ Lamtitude ตอนนี้เป็นรองแล้วครับ ให้ออกมาทางขวาอ้าม คืนมาลูกนี้สั้นเกินไปแล้วดักบอลได้หลุดขึ้นมา2-1บอล โอ้โหแล้วให้ลูกนี้บอลแรงเกินไปครับ ยังเป็นบอลของน้องมิวสิกครับ เอ็ม โก้ จังหวะนี้ยังขึ้นหน้าไม่ได้ครับต้องย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับพี่ไฟ ดูเกมค่อนข้างจะอึดอัดครับทั้งสองทีม แต่เราเติ้ลดักบอลสวยจังหวะนี้ พยายามจะจิ้มให้เพื่อนข้างในครับยังไม่ผ่านครับ แล้วแถวสองยังคงเป็น Lamtitude ครับ โอ้ให้มาลูกนี้บิ๊กเกี่ยวบอลไม่อยู่ครับแล้วจะโดนสวนกลับครับพี่มอน ล็อกเข้าซ้ายแล้วไหลมาพี่บอล โอ้โหดูพยายามจะปาดเข้าในลูกนี้พยายามจะควายยิงเตะไม่โดนเองครับน้องมิวสิก โอ้โหดูว่าเกือบจะได้เป็นประตูที่2เหมือนกันครับแม่มีโอกาสจากจังหวะสวนกลับครับ Lamtitude ต้องระมัดระวังเลยครับ ตามอยู่ลูกเดียวเนี่ย ถ้าเสียไปแค่ลูกเดียวยังไม่เป็นไรครับแม่แต่ถ้าเกิดมาเสีย2ประตูเนี่ย ลำบากเลยครับโอ้แล้วบิ๊กไม่ผ่านครับจังหวะนี้โก้ มอน ไหลมาทางซ้ายโก้แตะบอลยาวอ่ะเติ้ลสกัดแล้วจังหวะนี้ไม่ดีครับ โอ้ต้องเคลียร์ทิ้งออกมาแถว2ยังเป็นน้องมิวสิกครับโอ้ดูตอนนี้กดดันหนักแล้วครับเอ็มไปสุดเส้นทางขวาแล้วบอลน่าจะออกหลังไปแล้วครับออกข้างก็ของใครครับ จะได้เป็นลูกทุ่มของ Lamtitude ครับ โอ้ดูครับ เกมใหญ่แบบนี้ครับ การผิดพลาดเล็กๆน้อยๆในเกมเนี่ยอาจจะส่งผลถึงการเสียประตูได้ครับ เพราะว่าคู่ต่อสู้เนี่ยต้องบอกว่า จ้องอยู่แล้วครับ โอ้ทุ่มลูกนี้ก็ลึกเกินไปครับโอ้กรรมการว่ายังไงครับจังหวะนี้ โอ้เป่าเป็นลูกฟาวล์ครับแล้ว โอ้เดินมาแจกใบเหลืองให้กับผู้รักษาประตูครับจังหวะที่ออกมารับมาสักครู่น่าจะนอกกรอบหรือเปล่าครับ โอ้โหนั่นแหละครับ โอ้จังหวะนี้น่าจะเป็นฟรีคิก2จังหวะหรือเปล่าครับ นี่ครับเป็นฟรีคิก2จังหวะครับ โอ้โห Lamtitude เอาแล้วมาได้ลุ้นจากลูกฟรีคิกทางด้าน ฝั่งซ้ายของกรอบเขตโทษครับ ไหลมาแอร์เข้าในยิงโอ้แล้วไม่ผ่านบิ๊กไปยืนขวาอยู่ยิงฉลับอีกทีนึง โอ้โหจังหวะสุดท้ายแอร์จิ้มไปยังโดนบล็อกออกหลังครับ โอ้จังหวะเมื่อสักครู่ยิงไปติดพวกเดียวกันเองครับ Lamtitude ยังได้ไปลูกเตะมุมครับมุมธงฝั่งซ้ายครับแอร์ชิปขึ้นมาเสาสอง พักแล้วยิงฉลับออกหลังยังกดดันต่อจากลูกเตะมุมครับ Lamtitude โอ้ตอนนี้ก็ถึงหนักเหมือนกันครับ
เย็บเสาไม่ต้องยืนเย็บเสาไม่ต้องยืน
เล่นไปเล่นมาเนี่ยเกมผ่านมา 11 นาทีเศษๆโอ้โหดูครับ
ดูคนดูคน สามมาเล็ก
ต้องบอกว่าเกมค่อนข้างจะต่อเนื่องครับ
13
ยังได้เป็นลูกเตะมุมครับบิ๊ก โยนมาเสาไกลเติ้ลมงลูกนี้ออกหลังก็เองครับ เจอโก้ประกบติดเลยครับจังหวะเมื่อสักครู่ครับ ประตูขึ้นนำของน้องมิวสิกก็ได้จากลูกเตะมุมแบบนี้ครับแล้วโยนเข้ามาแล้วหม่งเข้าไปครับ
เอ็มเอ็มอย่าเพิ่งไปเอ็ม
แล้วตั้งลูกนี้จะโยนยาวขึ้นหน้าเลยหรือเปล่าครับพี่ไฝ เปิดลูกนี้หลุดออกข้างไปเองครับ ตอนนี้เป็น Lamtitude ครับ ต้องพยายามทวงประตูคืนกลับมาให้ได้ครับเจี๊ยบ ให้มาตรงกลางจ่ายไม่ดีแอร์โอ้แล้วไหลทะลุช่องไม่ถึงครับจังหวะนี้อ้าวแล้วอ้ำ แต่งยิงฉลับบล็อกออกหลังครับโอ้ยังยิงไม่ผ่านพี่ไฝครับ ยังเมื่อสักครู่เนี่ยจ่ายบอลกันผิดพลาดครับน้องมิวสิกเกือบจะโดนลงโทษแล้วครับ
ออกสามแล้วให้นอกให้นอก
เตะมุมเล่นสั้นครับบิ๊กคืนมายิงสวนออกหลังอีกครั้งหนึ่งก็หมุนได้จากเตะมุมอีกครั้งครับ Lamtitude
บอลตัวหลังบอล
ตอนนี้พยายามจะขึงแล้วอ้ำ
คนเดียว
เสาสองล็อกหลบหนึ่งจังหวะแล้วปั่นลูกนี้ออกหลังครับ ผู้กรรมการให้เป็นลูกตั้งเตะขึ้นมาครับ โอ้เล่นไปเล่นมาเนี่ยตอนนี้เหลือประมาณ6 นาทีเศษๆครับ ยังคงเป็น Lamtitude ที่ตามหลังน้องมิวสิกอยู่0-1ครับมงขึ้นมาตรงกลางโก้จับบอลไม่ดีครับบิ๊กดักได้แล้วไปเองทางขวา แล้วโดนสะกิดนิดนึงกรรมการย้อนกลับมาให้ฟาวล์โดนต่อจากด้านหลังครับ เอาครับมาลุ้นจากลูกฟรีคิก ได้ทางด้านขวาบ้างครับ จังหวะนี้เหลี่ยมเท้าซ้ายอาจจะเป็นแอร์ครับเดี๋ยวต้องดูครับกำแพงใช้2คนเท่านั้นครับน้องมิวสิก โอ้โหแล้วนี่ครับทีเด็ดเลยครับ โอ้โหเนี่ยแอร์เนี่ยต้องบอกว่าหลายๆคนเนี่ยรู้พิษสงกันอย่างดีอยู่แล้วครับลูกฟรีคิกเนี่ยเป็นลูกทีเด็ดของเขาเลยครับ โอ้โหเนี่ยต้องบอกว่าลูกนี้ยิงได้สมบูรณ์แบบจริงๆครับยิงเสียบหน้าต่างเสา2ครับตีเสมอแล้วเป็น1-1ครับเอาแล้วกลับมามีลุ้นอีกครั้งครับ5 นาทีเศษๆแล้วโอ้ตอนนี้กลับสู่เกมครับสำหรับ Lamtitude ลูกฟรีคิกเนี่ยเหมือนไม่มีอะไรครับแอร์เนี่ยสามารถเปลี่ยนให้เป็นประตูได้ครับจากลูก set piece ครับ โอ้เอาแล้วตอนนี้กลับสู่เกม บอล น้องมิวสิกเนี่ยหลังจากได้ประตูขึ้นนำเนี่ยลูกเกมโดยเฉพาะเกมรุกเนี่ยก็ดูเหมือนจะขาดหายไปครับขาดความต่อเนื่องครับ เป็นทางด้าน Lamtitude ครับที่เนี่ยเริ่มจะทำได้ดีกว่าแล้วครับ บิ๊กแอร์ ให้มาตรงกลางจาก ตอกส้นลูกนี้ไปติดขาตัวเองครับ เติ้ล แล้วพี่มอนโอ้แล้วจังหวะนี้ ให้เล่นต่อครับ
คุณ ไม่ใช่ครับคุณเข้าใจนิดนึงนะ มารยาทการพูดการจาไม่สมควรนะครับนะ ลูกกรณีอย่างเงี้ยคือผมจะเป่าได้หรือไม่ได้ก็คือว่า
จังหวะนี้กรรมการต้องให้คำอธิบายเลยครับ
นะครับบางจังหวะผมอาจจะมองไปหา
บิ๊กลงไปเจ็บเมื่อสักครู่ครับจังหวะที่โดนสกัดครับ
ผมก็ต้องทำโทษถูกไหมแต่บางจังหวะอย่างเงี้ย50-50คือเข้าบอล โอเคผมจะเป่าให้ใครเป่าแล้วครับเพราะว่าผมไม่ทัน
แอร์เนี่ยต้องมาขอคำอธิบายเลยครับเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีครับโอ้โหเนี่ย
เดี๋ยวจำบอล
จังหวะนี้คืนบอลให้ครับน้องมิวสิกโอ้โหดูครับนี่เลยสปีริตล้วนๆครับ ไปกลับมาให้ครับ Lamtitude จังหวะที่บิ๊กเจ็บเมื่อสักครู่ครับ ให้กรรมการให้เป็น drop ball ครับ เอาเหลือ4 นาทีสุดท้ายของครึ่งเวลาแรกครับ เกมค่อนข้างจะสูสีคู่คี่จริงๆครับ แล้วจังหวะนี้ยังไงครับ กรรมการให้เป็นฟรีคิกกับทางด้านน้องมิวสิกหรือเปล่าครับนั่นแหละครับ เอาละมาดูฟรีคิกจังหวะนี้ครับจะมีลูกสูตรหรือเปล่าครับ เอ็มให้มาจังหวะนี้โก้ยิง แล้วเตะทิ้งออกไปได้โอ้โหดูครับ นี่ครับลูกสูตรเกือบจะประสบผลสำเร็จแล้วแต่ว่ายังยิงไป ติดผู้รักษาประตูครับรับได้ปลายมือเลยจังหวะเมื่อสักครู่ ยังปัดทิ้งออกมาได้ครับแล้ว Lamtitude เก็บบอลได้ทางขวาให้มาตรงกลางบิ๊ก ดูครับแตะหาช่องอยู่ทำชิ่งออกมาทางขวาบิ๊ก แล้วจังหวะนี้อ้ำยิงโอ้โหติด super save ครับโอ้ต้องชมผู้รักษาประตูน้องมิวสิกเลยครับจังหวะนี้สามารถปฏิเสธลูกยิงจ่อๆของ Lamtitude ได้ครับโอ้ไม่ธรรมดาจริงๆครับจังหวะเมื่อสักครู่ถ้าปัดไม่ได้เป็น Lamtitude ที่จะขึ้นนำทันทีครับ โอ้สกอร์ยังเสมอกันที่1-1ครับโอ้ดูครับลูกเกมตอนนี้ผัดกันบุกแล้วครับแอร์ยัดมาตรงกลางยังไม่ผ่านครับโก้ดักบอลได้แล้วจังหวะนี้โดนเกี่ยวนิดนึงครับ โอ้โหแม่อ้าวยิงจ่อๆเลยครับจังหวะเมื่อสักครู่น่าจะเป็นประตูขึ้นนำของ Lamtitude จริงๆครับ โอ้แต่ทำไม่ได้แล้วตอนนี้อีฟมาแล้วครับนี่ตัวจริงครับเล่นเป็นมิดฟิลด์ครับ กรรมการเตือนเรื่องเครื่องประดับครับเนี่ยยังไงต้องถอดก่อนลงสนามครับ โดยเฉพาะแหวนครับแล้วก็ต้มหูครับเอาแล้วตอนนี้อีฟลงมาคุมตรงกลางอีกครั้งครับ แล้วกระชากขึ้นมาทางขวายิง เตะทิ้งออกมาได้ครับเติ้ลแล้วจังหวะนี้จังหวะที่เตะสกัดเนี่ยบอล ไปโดนลูกตามน้ำนิดหนึ่งครับ จังหวะที่ไม่ตั้งใจครับพยายามจะเล่นที่บอลด้วยกันทั้งคู่ครับ โอ้โหดูครับเล่นไปเล่นมาตอนนี้เนี่ยเกมเหลืออีกนาทีเศษๆเท่านั้นครับ โอ้แล้วอีฟเดินกะเผลกเนี่ยเจ็บหรือเปล่าครับ โอ้จังหวะเมื่อสักครู่เนี่ยเพิ่งจะลงมาเท่านั้นครับอีฟ โอ้โหเนี่ยถ้าเจ็บเล่นต่อไม่ได้เนี่ยงานเข้าเลยครับสำหรับน้องมิวสิกครับ โอ้เนี่ยอย่างที่บอกว่า เวลาที่ไม่ได้วอร์มอบอุ่นร่างกายเนี่ย เราลงสนามทันทีเนี่ยเจอเกมหนักๆแบบนี้ครับ ว้าวเกมมากลับมาเล่นกันต่อ โอ้อีฟเจ็บไปคนเพิ่งจะลงมาเมื่อสักครู่เองครับ แล้วดักบอลได้ตรงกลางครับพี่มอนให้มาพี่บอลจับบอลลั่นนิดนึงยังตามไปแก้ได้ครับทางขวา จาก แต่แล้วจังหวะนี้กรรมการให้ฟาวล์ครับ เล่นสั้นครับ ให้มาจากย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับเติ้ลเปลี่ยนแกนออกมาทางขวาบ้างครับ Lamtitude แล้วปล่อยออกมาทางซ้ายครับแอร์ จาก บิ๊กซ้ายสุดแต่งเข้าขวาต่อส้นกลับมาแอร์แม่บอลย้อนหลังนิดนึงต้องกลับไปตั้งกันใหม่ครับ Lamtitude เติ้ล โอ้แล้วจังหวะนี้ตัดสินใจยิงโอ้โหดูครับนานๆจะเห็นเติ้ลยิงไกลสักทีแต่ว่าจังหวะนี้ทำได้ดีเหลือเกินครับ ผู้สามตัวต้องออกแรงปัดทิ้งออกหลังไปเป็นลูกเตะมุมของ Lamtitude ยัดมาแล้วจังหวะนี้ สไลด์ยิงไม่โดนครับโอ้โหจังหวะแรกเนี่ยเตะไม่โดนเองครับ โอ้ถือว่าสอดขึ้นมาได้ดีแล้วเอาชนะกองหลังของน้องมิวสิกมาได้ครับ อ้ามยัดมาจังหวะสองยังเข้าสองผู้สามตัวแล้วเล่นเร็วเลยครับจังหวะนี้ มอน แล้วจังหวะนี้โดนทำฟาวไว้ก่อนครับแล้วเจ็บเลยครับ โอ้โหแล้วจะเล่นไหวหรือเปล่าจาก เนี่ยต้องให้สัญญาณตัวสำรองแล้วตอนนี้เป็นจ้าขยับมารอแล้วครับ โอ้จัก น่าจะเล่นต่อไม่ไหวครับ โอ้เกมเนี่ยเข้าสู่ช่วงทดเวลาบาดเจ็บแล้วด้วยครับแต่ว่าเนี่ย เล่นต่อไม่ไหวแล้วต้องเปลี่ยนตัวออกไปก่อนครับ โอ้แล้วมาดูลูกฟรีคิกบริเวณกลางสนามครับสำหรับน้องมิวสิกครับ ยืนที่บอลเนี่ยเป็นโก้ครับ วิ่งมายิงลูกนี้โอ้แล้วเตะไม่ดีแล้วจังหวะนี้น้องมิวสิก โอ้ยังจะกึ่งยิงกึ่งผ่านเข้ามาในกรอบเขตโทษครับ เป่านกหวีดยาวหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งแรกครับไม่จบ